สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้ว วันนี้นะบีก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปซ่อมบ้านอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ฝนตกจ้ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์นะ บรรยากาศในวีนนะคะ วันนี้ฝนตกจ้ะเพื่อนๆ กาแฟเฟียตี มาทานกาแฟด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านแล้วเพื่อนๆ ก็จะพากันนะคะ ทานกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็จะแยกย้ายกันทำงานแล้วค่ะ หน้าที่ของบีวันนี้นะคะก็คือจะต้อง ทำความสะอาด เก็บ นะคะ พวก เขาเรียกอะไรที่เขาทาสีอ่ะเพื่อนๆลอกนะคะลอกกระดาษลอกอะไรออกเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนแฟนก็จะอยู่ในห้องครัวนะคะ ทำ ประตูแล้วก็ วางชั้นนะคะ กาแฟเฟียติกค่ะ
Dankeschön. Guten Morgen.
Das ist aber komisch, das ist beim anderen auch nicht anrufen.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้บีก็อยู่ที่บ้านที่สเตอร์ซิงนะคะ วันนี้พวกเราก็มาซ่อมบ้านกันค่ะเพื่อนๆ ในระหว่างที่นั่งกินกาแฟนะคะ ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาว่าเพื่อนนะคะกับลูกชายวันนี้จะมาเยี่ยมเรานะคะ ที่บ้านที่สเตอร์ซิงค่ะ บีกับแฟนนะคะก็มีแผนว่าตัวบีอ่ะบีก็จะต้องมาทำความสะอาดคือการแกะสติกเกอร์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ลูกน้องของแฟนนะคะเขาก็ได้มาทาสีนะเขาก็ใช้เทปนะคะ ติดตามขอบประตูขอบบันไดนะคะ ที่ว่าจะไม่ให้มันเลอะนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุม วันนี้หน้าที่ของบีก็คือจะต้องมาลอกสติกเกอร์ แล้วก็มาทำความสะอาดนะคะ ส่วนแฟนของบีนะก็จะรับผิดชอบนะคะในครัวโดยการที่จะทำประตูแล้วก็จะทำชั้นให้มันเสร็จนะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้นะคะทำไม่เสร็จนะ เพราะว่าเพื่อนนะคะกับลูกชายมาเยี่ยมนะคะ แล้วทีนี้พวกผู้ชายเนาะเวลาที่เขามาเจอกันอย่างนี้เขาก็จะสังสรรค์กินเหล้าสูบบุหรี่นะคะ วันนี้นะแฟนของบีก็เลยไม่ได้ทำงานนะคะ คือทำงานได้นิดเดียวเองนะคะทำแค่ช่วงเช้าตอนที่เพื่อนไม่มานะ แล้วก็พอหลังจากที่เพื่อนมานะคะ ลูกชายก็ตามมาติดๆเลย ก็เลยได้นั่งกินเหล้านะคะ สูบบุหรี่สังสรรค์แล้วก็พูดคุยสนุกสนานนะคะ ตามภาษาผู้ชายนะ ส่วนตัวของบีนะคะบีก็ไม่กินเหล้าบีไม่สูบบุหรี่บีก็เลยไม่ได้นั่งคุยกับพวกเขาเนาะบีก็เลยนะคะมารับผิดชอบหน้าที่ของตัวบีเองนะคะ ซึ่งแฟนมอบหมายให้นะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วว่าวันนี้บีก็จะต้องลอกสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดปัดกวาดแล้วก็เช็ดถูนะคะบีก็เลยนะคะ มาลอกสติกเกอร์ให้มันเสร็จนะคะ แล้วก็การลอกสติกเกอร์วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน เพราะว่าสติกเกอร์ที่บีลอกออกมาน่ะมันชอบขาดค่ะ ก็จะต้องใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆลอกไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ลอกสติกเกอร์เสร็จแล้วก็จะไปเก็บผ้านะคะที่คลุมบันไดอยู่ข้างบนให้เสร็จค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะทำการนะคะกวาดเอาเศษนะคะ พวกผงพวกเศษที่สกปรกใหญ่ๆออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ถึงจะดูดฝุ่นค่ะ พอหลังจากที่บีดูดฝุ่นเสร็จแล้วบีก็จะมาถูนะคะ ถูอันนี้บีถูประมาณ 3 รอบนะคะ เพราะว่าครั้งแรกอ่ะบีก็จะใช้ไม้ม็อบถูนะคะ เอาพวกขี้ฝุ่นออกก่อนนะคะ เพราะว่าตามพื้นนะคะมันขาวแล้วก็สกปรก มากๆเลยนะคะ แล้วครั้งที่2กับครั้งที่3อะค่ะบีจะคุกเข่าถู เพราะว่าครั้งแรกนะคะ เราก็ได้เอาสิ่งสกปรกบางส่วนออกไปแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนั่งคุกเข่าแล้วก็ถูได้เลยทำไมจะต้องนั่งคุกเข่านะคะ ในการถู เพราะว่าการทาสีนะคะ ที่เขาทาน่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เลอะเลยนะ 100% นะคะ มันก็จะมีบางส่วนที่มันเลยนะคะ มาเลอะตามพื้นไม้นะคะ ถ้าเราเห็นเรานั่งคุกเข่าอย่างนี้มันก็จะทำให้เราเห็นชัด พอเราเห็นนะคะ เราก็นั่งขัดมันก็จะได้ออกไปเลยนะคะ แล้วมันก็สะอาดด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีเรายืนถูอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าทุกซอกทุกมุมเนาะ บีก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ใช้เวลาไปเรื่อยๆ ทำแบบไม่รีบค่ะ ค่อยๆทำไป ส่วนลูกชายกับเพื่อนนะคะ ที่เขามาเที่ยวหากันนะคะ เขาก็นั่งคุยกันอยู่ข้างล่าง กินเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่ค่ะ ตัวบีเองบีก็ไม่ชอบกินบุหรี่นะคะ แพ้นะ ก็ขึ้นมาทำงานข้างบน แล้วก็ฟังเพลงดู YouTube อะไรของบีไปเรื่อยนะคะ แล้ววันนี้เพื่อนของแฟนนะคะ เขาก็ทำอาหารมาฝากพวกเราด้วย อาชีพของเพื่อนนะคะ ที่เขาเรียนมาเขาก็เป็นเชฟนะคะ เป็นคนทำอาหาร เขาก็จะทำอาหารตามโรงแรมนะคะ หรือว่าตามเรือสำราญนะคะ เพื่อนนะคะ เขาก็ทำอาหารนะคะ มีชื่อว่ากุหลาดนะคะ กับนูดเดิลนะ มาฝากพวกเราค่ะ แฟนของบีนะก็เป็นคนที่มีเพื่อนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเพื่อนของเขาอะค่ะ เป็นเพื่อนที่น้อย แต่ว่ามีคุณภาพมากๆ เขาก็จะช่วยกันนะคะในทุกเรื่อง ส่วนลูกชายนะคะก็จะมากับหมาของเขานะคะ หมาของลูกชายอ่ะชื่อพอลลี่นะคะ แล้วก็เป็นน้องของโทนี่นะคะ ประมาณ 6-7 ปีเลยแหละ แต่ว่าพอลลี่อะค่ะเขาตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยถูกกับโทนี่นะคะ เวลาที่ลูกกับพ่อเขานะคะ มาคุยกัน เขาก็จะพาหมามาด้วยนะคะ บางทีบีก็จะเอาแบบว่าเขาแยกกันนะคะ โทนี่กับพอลลี่ แต่ว่าโทนี่ของบีก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเขาก็จะติดบีนะคะ เวลาบีอยู่ตรงไหนอย่างนี้เขาก็จะอยู่ด้วย มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะคะ คนส่วนใหญ่นะคะที่นี่นะที่ยุโรปนะเขาก็จะชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไว้เป็นเพื่อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่ใช่ไหมโลกส่วนตัวเขาก็จะสูงนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยให้แบบว่าไปวุ่นวายอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเลี้ยงหมาเอาไว้พูดคุยไว้แบบเป็นเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็สังคมที่นี่นะบีก็สังเกตดูนะ ถ้าเป็นบ้านเรานะโอ๊ยผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน เด็กๆนี่ไม่ต้องมาคุยอะไรอย่างเงี้ย คือที่นี่นะคะคือไม่ว่าคุณจะอายุเยอะอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคุยกันได้หมดทุกเรื่องเลยค่ะเขาไม่ได้มาแบ่งแยกว่าผู้ใหญ่เขาจะคุยกันนะเด็กไม่ต้องมาคุยเด็กก็อยู่ส่วนเด็กมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้เวลาที่มาเจอกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะมันก็จะมีคนหลายรุ่นนะคะหลายเจเนอเรชันนะมารวมกันเขาก็จะคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะคะมันก็เป็นข้อดีนะคะบางทีนะบีเห็นลูกนะเล่นหัวพ่อนะคะเพื่อนแฟนบีเขาหัวโล้นใช่ไหม เพื่อนนะคะไปตามร้านอาหารอย่างเงี้ยบีก็ไปกับแฟนก็ไปนัดเจอกันที่นู่นนะคะกินอาหารเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยพ่อจ่ายเงินให้ลูกนะคะลูกก็ทำการขอบคุณในการลูบหัวโล้นพ่ออะไรอย่างนี้บางทีเราเห็นแล้วเราก็ขำนะเพื่อนๆคือเขาก็ไม่ได้ถือสานะว่ามาเล่นหัวเขาหรือว่าอะไรมันก็เป็นวัฒนธรรมเป็นการแสดงออกของความรักของเขานะคะและตอนนี้นะบีก็ทำความสะอาดนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ ทำความสะอาดนะเสร็จถูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองห้องเลย วันนี้นะคะเพื่อนของแฟนนะคะมาเยี่ยมแล้วก็ลูกชายด้วยนะ มาเที่ยวหานะคะก็เลยนั่งคุยกันวันนี้แฟนบีไม่ได้งานเลยนะเพื่อนๆมัวแต่นั่งคุยกันกับเพื่อน <laughs> แต่ว่าเราได้งานนะคะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Und da habe ich mir schon, was das steht, mit dem Jogginganzug und Dings.
มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะ <laughs> ข้างนอกก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะนี่เพื่อนๆ อากาศเย็น ตัวนี้ komm her ปัว komm komm zu mir komm her komm her <laughs> พาน้อง ออกมาเดินข้างนอกไป ไปเลย <laughs> นี่ค่ะ ก็เมื่อวานนี้เนาะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู แฟนนะคะกับ ลูกน้องนะคะเมื่อวานนี้พากันมา ทำรางน้ำให้มันเสร็จนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะตอนนี้นะ ทำเรียบร้อยละ
Nein,
Ja.
nein.
<laughs>
Das ist
Wenn's malen tust.
wie Linoleum jetzt, das muss man überall wissen.
Dankeschön.
Wohl?
<laughs>
Ist das schon der Boden?
Ja.
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 เดือนธันวาค่ะ ก็จะเป็นอาทิตย์ที่ 3 ของการจุดเทียนนะคะ ในการจุดเทียนนะเขาก็จะจุดเดือนธันวานะคะ ก็จะเริ่มอาทิตย์แรกของเดือนนะคะ ก็จะจุดวนไปค่ะ จนครบ 4 อาทิตย์ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะบีก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.